อ๋อเอ๊ะ ผมทำความสะอาดหัวลาก fuso เรียบร้อยแล้วครับ
Wow.
เอ้า พี่ช่างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปตรวจเช็คก่อนดีกว่าว่าสะอาดผ่านมาตรฐานเต็นท์หรือเปล่า โอ๊ย นี่ไง fuso หัวลากที่พี่ช่างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เอ๊ะกระจก เอ๊ะกระจก โอเค กระจกสะอาดผ่านจ้า โอเค สภาพคอนโซลหน้ารถ โอเค ฝุ่นไม่มี โอเค สวยมากเลยอะทำความสะอาดดีมาก ผ่านจ้า สภาพคัสซีรถทำความสะอาดแล้ว สวยมาก ผ่านจ้า ผ่านหมดทุกอย่างเลย คุณลูกค้าที่มาดูรถต้องชอบและจองรถคันนี้แน่ๆเลยเนี่ย สวยมาก สภาพรถก็พร้อมใช้งานขนาดนี้
Wow.